ครับ วิธีทำหัวตาล
ทำอะไรนะ
ยังวะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหัวตาลให้ทุกคนดูนะคะ นี่จะเป็นวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่เนยลงไป เนยจะเป็นเนยหวาน
บ่รู้ มันชิม เข้ม
<laughs> เนยเค็ม เนยสามารถใช้รสหวานหรือรสเค็มก็ได้
บ่รู้คือกัน บ่เคยลอง <laughs> หวานหรือเค็มก็ได้ครับ มันบ่ออกเนาะ
ก็เอาอันทัพพีไง ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาเนยลง
กินสดได้บ่วะ
ก่อนนะคะทุกคน เนยสามารถกินสดได้ เพื่อแบบจะเอาไปอุ่นให้มันละลายนะคะทุกคน มัน
กะทิ กะทิ
เราก็จะมีกะทินะคะทุกคน เราก็จะมีเนย มีกะทิ แล้วก็มีหัวตาลที่เราสั่งมา
ลูกตาลหยี่เขาเรียก
นะคะ แล้วขั้นตอนเราก็จะใส่เนย ใส่กะทิลงไป ก็สามารถทำเป็นของหวานได้เลยนะคะทุกคน
ผมว่าเฮ็ดของหวานยังดีกว่าเลย
เออ ทำขนมตาลได้นะเนี่ย
อุ้ย ลูกตาลบ่รู้ว่ามันสดบ่ เหม็นเลย
เนี่ยทุกคน ก็คือแบบ โอ้โห มันเยิ้มๆ ได้หอมเลยนะทุกคน เพราะมันมีความกลิ่นหอมของเนย แล้วก็มีกลิ่นหอมของกะทินะคะ อันนี้จะเป็น
เนื้อตาล
เนื้อตาลนะคะ
ลุย 1 โล อันนี้สั่งมาในช้อปปี้เลยครับ โลละ 90 บาท โดยประมาณครับ กะทิกับนี่ก็หาตามร้านค้าทั่วไปครับ กับเนย หอมเหมือนพริกเผา กวนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวต่อจากนี้รอให้มันเย็นครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสม ส่วนประกอบของการทำหัวมีขนมปัง ขนมปังอะไรก็ได้ แยมโรล หัวอาหารหมู กากน้ำตาล แล้วก็หัวตาลครับ แช่น้ำไว้อยู่ กากมะพร้าวครับ เดี๋ยวรอหัวตาลเย็นก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะผสมส่วนประกอบอื่นรอครับ ขนมปัง ขนมปังประมาณ 2 กิโล แยมโรล 3 โลนะครับ แยมโรล 3 โล ขนมปัง 2 กิโลครับ หัวตาล 2 โล
ใช่ ต้องถ่ายแบบเนี้ย มันจะเห็นแค่ถัง
เป็นแยมช็อกจะดีนะครับ แยมช็อก
ทำกับข้าวกัน
โอ้ ตัวไฟเขียวมาวะ ลืมเลยวะ ถ้าส่ำนี้นี่ ผสมหัวอาหาร หัวเชื้อตีสวายได้เลยนะครับ <laughs> แล้วเราจะมาหมักเป็นหัวเหยื่อครับ เราจะไปตีปลานิลนะครับ หน้าแล้ง ของไม่มีอะไรมากครับ ขนมปังแยมโรล เดี๋ยวเราจะใส่รำสักประมาณ 1 กิโลนะครับ รำ หัวอาหารหมู โอ้ถ้ามีเครื่องปั่นจะดีนะครับผมไม่มีผมทำแบบนี้แหละ ถ้ามันได้เนี่ยพวกหัวหารอะไรมันจะย่อยเข้ากันหมดเลยนะครับประมาณ3 ปีเนี่ยสุดยอด2 ปี3 ปี น่าจะใส่ได้ถ้าเราต้มหัวตาลเราจะใส่ได้ประมาณ6 เดือนขึ้นนะครับ แต่ก็บ่จัดซ้ำปีหนึ่งนะครับถ้าปีหนึ่งจะดีมากเลย ถ้าเป็นสีดำนะครับ <coughs> อันนี้หัวเดิมนะครับเราจะมาเร่งให้มันเป็นเร็วขึ้นครับหัวตาลตัวเดิม อันนี้คือแบบ โอเคครับหัวตาลเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่ กากน้ำตาลลงไปก่อนครับนิดนึงกากครับกากน้ำตาลครับ ทั้งหลาย ใส่หลายๆเลยครับเพื่อที่จะมันบ่เน่าครับ ดูอ่ะหัวตาลเทให้หน่อย
อันนี้ต้องใช้ระยะเวลา นานไหม
ห่วยเป็นปีมันเลยอังเด็ด โอ้ เทลงครึ่งหนึ่ง มาไปกันพอ อ๋อกากน้ำตาลเทไป ก็ เปลี่ยนลงมา
พอยัง
พอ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  เฮ้ยนี่ ฝาปิดมันเลย พอดีว่าหัวเหยื่อที่เราทำมา5 ปีมันจะหมดแล้วครับ <coughs> ได้เฮ็ดไหม
อันนี้ใช้สำหรับ ตกปลาอะไรได้บ้างอะ
ตกได้ทุกปลานะครับส่วนมากจะเน้นเป็นปลานิลนะครับหัวตาลจะเน้นเป็นปลานิล <sighs> นี่
ต้องเอาอันหัวตาลใส่อีกไหม
ใส่ไปเลย น้ำออกก่อนเอาน้ำออกก่อน ทากัน ตักมันขวดๆเดี๋ยว
เอาอ๋อเป็นบางก้อน
เป่าเป่าเสียเลย เอาละมา
ถ้าแม่มาเจอเนาะเอาหม้อทำกับข้าวมาแบบเนี้ย
โอ้ย หาเมีย เรื่อง เสียน้ำ โอเค กากน้ำตาลจะเป็นอาหารของยีสต์นะครับ